สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของเสียงและที่มาของเสียงในทาง ดนตรีนะครับ เสียงและที่มาของเสียงนี่ มายังไง นะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ คุณลักษณะของเสียงนะครับ คุณลักษณะของเสียง 4 ประการมีดังนี้นะครับ 1. ก็จะมีระดับเสียง 2. ความเข้มของเสียง 3. ความยาวของเสียง 4. คุณภาพของเสียง นะครับ เสียงร้องนะครับ เสียงร้องเป็นการเปล่งเสียงออกมา จะเป็นทำนองหรือไม่เป็นทำนองก็ได้นะครับ ลักษณะของเสียงร้องประกอบด้วย 1. เสียงร้องไห้ 2. เสียงหวีดร้อง 3. เสียงหัวเราะ 4. เสียงร้องนะครับ เสียงดนตรี เสียงดนตรีคือเสียงที่เกิดขึ้นจากการกระทบหรือเสียดสีกันของสิ่งสองสิ่ง องค์ประกอบสำคัญคือจังหวะนะครับ ดนตรีสากลมีทั้งครึ่งเสียงและก็เต็มเสียงนะครับ ระดับเสียงนะครับ ระดับเสียงเกิดจากเสียงสูง ไปเสียงต่ำ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ แนวเสียงสำหรับการขับร้องประสานเสียงก็จะมี 1. โซปราโนนะครับก็คือระดับแนวเสียงสูงของผู้หญิง อัลโต้ ระดับแนวเสียงสูง แนวเสียงต่ำของผู้หญิงนะครับอัลโต้นะครับ แนวเสียงต่ำของผู้หญิง เทนเนอร์แนวเสียงสูงของผู้ชาย เบสแนวเสียงต่ำของผู้ชายนะครับ ต่อไปเรามาดูลักษณะ จังหวะและทำนองนะครับในทางดนตรีสากล ก็จะมีเครื่องหมายประจำจังหวะหรือ time signature นะครับ time signature เป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ อันนี้คือ time signature นะครับก็จะมีเครื่องหมายกำหนดจังหวะ นี่คือ 68 นะครับ 68 เลขบนบอกจำนวนเคาะที่อยู่ในห้องนะครับบอกจำนวนจังหวะเคาะที่อยู่ในห้องเพลง เลขข้างล่างนะครับ บอก ตัวโน้ตนะครับบอกลักษณะของตัวโน้ต ที่ใช้เป็นเกณฑ์1จังหวะ นะครับ การอ่านหลักการอ่านก็คืออ่านว่า 6 8 นะครับ เลข 6 คือ 1 ห้องเพลงมี 6 จังหวะ เลข 8 คือแทนด้วยโน้ต ตัวโน้ตเขบ็ต1ชั้นเท่ากับ 1 จังหวะนะครับ อันนี้คือลักษณะของ time signature นะครับ เครื่องหมาย ประจำจังหวะหรือเครื่องหมายกำกับจังหวะ time signature นะครับ ก็จะมี 1 C เต็มนะครับ common time หรืออัตราจังหวะสามัญนะครับ common time นะครับ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ 2 ก็คือ cut time คืออัตราจังหวะตัด cut time ก็คือ ครึ่งนะครับ อัตราจังหวะ C แบ่งในทางดนตรีสากลในทางนักดนตรีสากลเรียกว่า C แบ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่า C เต็มนะครับ อัตราจังหวะ C เต็ม อัตราจังหวะสามัญนะครับ แล้วก็อัตราจังหวะตัดนะครับ อัตราจังหวะนะครับ อัตราจังหวะ 2 ธรรมดา simple นะครับ นะ simple อัตราจังหวะ 2 ธรรมดา แล้วก็อัตราจังหวะ 3 ธรรมดานะครับ อัตราจังหวะ simple double time นะครับ อัตราจังหวะ 3 ธรรมดา simple triple time นะครับ แล้วก็อัตราจังหวะ 4 ธรรมดานะครับ 4 ธรรมดานะครับ ทำนอง ก็คือทำนองมีอิทธิพลต่อผู้ฟังนะครับทำนองมีอิทธิพลต่อผู้ฟังเป็นอย่างมาก นะครับ ก็คือ สามารถทำให้ผู้ฟังสามารถรับรู้ความรู้สึกของบทเพลงนั้นๆได้นะครับ ทำนองสามารถทำให้ผู้ฟังเกิดจินตนาการไปตามบทเพลง นะครับ เสียงและระบบเสียง ที่มาของการกำเนิดเสียงนะครับเสียงถือกำเนิดได้3ลักษณะ ก็คือ 1 เสียงธรรมชาติ 2 เสียงที่เกิดโดยมนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็3เสียงที่ได้รับจากระบบนะครับเสียงที่ได้รับจากการจัดระบบ บันไดเสียงหรือสเกลนะครับกลุ่มของระดับเสียงหรือตัวโน้ตที่นำมาจัดเรียงเป็นลำดับ นะครับบันไดเสียงที่มีความสำคัญที่สำคัญก็คือบันไดเสียง diatonic ที่เราใช้กัน นะครับ คีตลักษณ์ก็คือฟอร์มนะครับ บันไดเสียง major หรือ major scale นะครับ บันไดเสียง major scale ที่ ใช้เครื่องหมาย sharp นะครับแล้วก็บันไดเสียง major ที่ใช้บันไดเครื่องหมายแฟลตนะครับที่ใช้เครื่องหมายแฟลต บันไดเสียง minor scale นะครับ minor scale เนี่ยก็มีลักษณะอยู่ 3 บันไดเสียงด้วยกัน ก็คือบันไดเสียง natural minor scale หรือบันไดเสียง natural นะครับ ก็คือบันไดเสียง minor ธรรมดานี่เองนะครับ 2 บันไดเสียง harmonic minor scale 3 บันไดเสียง melodic minor นะครับ melodic minor นะครับ harmonic นะครับบันไดเสียง harmonic บันไดเสียง melodic minor นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบของเพลงนะครับ รูปแบบทางด้านดนตรี โครงสร้างรูปแบบของบทเพลง มีการแบ่งเป็นห้องเพลงหรือบาร์นะครับ แบ่งเป็นวลีนะครับ แบ่งเป็นประโยค และแบ่งเป็นท่อนเพลง สามารถแบ่งได้ดังนี้นะครับ ก็คือแบบ binary ก็คือแบบ 2 ท่อน แล้วก็แบบ ternary ก็คือ 3 ท่อนนะครับ รูปแบบของเพลงนะครับ รูปแบบทางด้านดนตรีก็จะเป็น binary ก็จะมีท่อน A แล้วก็ท่อน B นะครับ แบบ 3 แบบฟอร์มที่ 2 ก็คือ ternary form นะครับ ternary form ก็จะมีท่อน A ท่อน B ท่อน A หรือท่อน A ท่อน B แล้วท่อน A dash นะครับเนี่ยเขาเรียกว่า A dash ในทางดนตรีสากลนะครับ รูปแบบทางดนตรีนะครับ คุณสมบัติเฉพาะเครื่องดนตรีรวมทั้งเสียงร้องนะครับ ก็คือ 1 การประสานเสียงนะประสานเสียงก็จะมีลักษณะขั้นคู่นะครับ interval แล้วก็คอร์ดนะครับ การประสานเสียงหรือ harmony นะครับ คือเสียงดนตรีต่างๆ ที่ถูกกำหนดให้บรรเลงพร้อมกัน โดยมีหลักการการเรียบเรียงประสานเสียงนะครับ การเรียบเรียงเสียงประสานนะการประสานเสียงเกิดขึ้นได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ต่อไปประเภทของดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ดนตรีร่วมสมัย ดนตรีโฟล์กนะครับ ดนตรีโฟล์กเนี่ยหรือดนตรีพื้นบ้านนะครับ หรือ folk music สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะครับ ความบันเทิงและประกอบพิธีกรรมของชาวบ้าน รูปแบบไม่ซับซ้อนนะครับ มี 2-3 ท่อนนะครับ 2-3 ท่อนเพลง ลักษณะของทำนองและจังหวะคล้ายตามรูปแบบกิจกรรม เครื่องดนตรีที่ใช้คือเครื่องดนตรีประจำถิ่นนะครับ ดนตรีสมัยนิยม ดนตรีป๊อปนะครับ ดนตรีป๊อปมีต้นกำเนิดจากสหรัฐอเมริกานะครับ ยุค 1950 ได้รับความนิยมเรื่องเพลงร็อกแอนด์โรลนะครับ ยุค 1970 เพลงป๊อปร็อกได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากเลย ยุค 1980 เพลงป๊อปได้เริ่มนำมา สังเคราะห์เข้ามานะครับ เพลงป๊อปได้เริ่มนำดนตรีสังเคราะห์เข้ามาใช้ในบทเพลงนะครับ ยุค 1990 นะครับมีการรวมตัวกันของนักร้องแนวป๊อปกลายเป็นวงดนตรีในรูปแบบบอยแบนด์นะครับ สำหรับการ สอนออนไลน์ในวันนี้นะครับ เรื่องของ ดนตรี นะครับที่มาของเสียง นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป นี้จนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ หากท่านต้องการให้เรา ทำคอนเทนต์ไหนนะครับ ก็แสดงความคิดเห็น ได้ใต้คลิป นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ